บอยรถบ้านสวัสดีครับพบกับพี่มอดบอยรถบ้านสาขาหัวหินนะครับวันนี้พี่มอดจะมามอบของรางวัลให้กับลูกค้าที่ออกรถจริงกับบอยรถบ้านต้องบอกว่าเป็นลูกค้าของพี่มอดนั่นเองแต่เดี๋ยวเราจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไปมอบให้กับลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นเป็นอะไรกันแล้วก็อย่างที่บอกนะโปรโมชั่นแจกจริงเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวพอสิ้นเดือนลุ้นรับทองคำอีกด้วยไปกันเลยดีกว่าว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนกันป้ายครับ โอเคครับวันนี้อยู่นะครับกับพี่ชำนาญที่เลือกซื้อรถเจ้านิสสันอเมร่าของบอยรถบ้านนะครับก็วันนี้ได้รับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ก่อนที่จะรับส่งมอบรถอยากจะถามพี่ชำนาญทั้งนิดหนึ่งว่าเพราะอะไรถึงเลือกซื้อรถที่ร้านบอยรถบ้านแล้วก็ใช้บริการกับทางเซลล์พี่มอดนะครับ
ผมดูในไลฟ์สดอะครับ มันสวยอะครับพี่ มันสวยแล้วดูประมาณสี่วันผมก็ตัดสินใจเลือกไปซื้อเลยครับ
แล้วการบริการของน้องๆแล้วก็ไฟแนนซ์รวดเร็วไหมครับ
รวดเร็วครับผม บริการดีครับ เซลล์บริการดีครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับคำชมนะครับก็วันนี้นำรถมาส่งมอบให้พี่ชำนาญถึงที่เลยนะครับที่หน้าโรงเรียนนะครับพัฒนาหน้าพัฒาวดีนะครับมัธยมต้องบอกว่าพี่เขาทำงานที่นี่แล้วก็เลือกใช้บริการของร้านบอยรถบ้านนะครับวันนี้ส่งมอบรถแล้วก็ส่งมอบของรางวัลให้กับลูกค้าด้วยครับผม